จงทําพลังอริยธรรมร้อยแปดท่วงท่าทานอาหารพึชสาชาติพืชผักผลไม้สมุนไพรเจมังสารั์กันเถิดหลุดพ้นจากบวงวิบากรรมเสริมสร้างสมาธิสติปัญญาอาริยธรรมสุขสว่างคร่างคราวแั้งร่างสุขสดใส,สร่ำรวยข้าพเจ้าพ่อพระอริยธรรมไกรเทพไกรเดชบุญรอดอูอมอริยธรรมชาติ